ไม่ได้ไปหานานมากๆเลย ช่างหมึกคนเกษตร ขอบคุณนะคะ น้องบูมก็หัวใจกัดกอดคุณกุศลก็สวัสดี ทุกท่านในห้องไลฟ์มารวมค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องบูมก็ส่งสติกเกอร์ คุณกุ้งสดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงนะคะ พี่พรไพศาลก็ทักทาย ทักทายน้องแมวยิ้มนะคะ แมวยิ้มสวัสดีครับ น้องบูมก็หัวใจกอดกอด แมวยิ้มก็คุณพี่ช่างมือนะคะ น้องบูมก็สู้ๆ คุณสุชาติก็เลิฟซีบ แม่นางเลก็ส่งติ๊กเกอร์รัวๆนะคะ คุณกุ้งสุดก็ช่างมือนะคะ ช่างมือสวัสดีค่ะ จากคุณกุ้งสด คุณกุ้งสดก็ยิ้มหวาน คุณสุชาติก็สวัสดีทุกช่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ระวีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ระวี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องบิ๊กก็สวัสดีค่ะพี่สุชาติ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ระวีก็ส่งสติกเกอร์รัวๆนะคะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับพี่ระวี คุณกุ้งสดกับพี่ระวีสวัสดีค่ะ พี่ระวีก็น้องกุ้งสด <coughs> ขอบคุณพี่ระวีนะคะ ตอนนี้เชียงใหม่น้ำท่วมใช่ไหมคะพี่ระวี ขอบคุณนะคะ พี่ระวีดูแลตัวเองนะคะ พี่ระวีอยู่อยู่เออแต่ว่าน้ำท่วมในเมืองใช่ไหมคะ ในเมืองเนาะ พี่ระวีอยู่ในเมืองหรือเปล่านะคะ พี่ระวี น้ำท่วมเชียงใหม่เนาะ <coughs> ขอบคุณนะคะพี่ เอ่อพี่ระวีก็ทักทายน้องบูม คุณโกศลก็ส่งสติ๊กเกอร์ น้องเรนะคะ พี่ระวีทักทายน้องเรทักทายน้องบูม น้องแมวยิ้มก็ทักทายพี่ระวีค่ะ น้องบูมก็พี่เหนือครับผม คุณโกศลก็ส่งสติ๊กเกอร์นะคะ พี่ระวีก็น้องแมว น้องบิ๊กก็ทำเองครับ พี่พรพิมลนะคะ โอ้เก่งมากเลยน้องบิ๊ก เก่งมากเลยเนาะ <laughs> ใจเย็นนะคะ เป็นคนใจเย็นแน่เลยน้องบิ๊ก เอ่อพี่ระวีก็ทักทายคุณพรไพศาลนะคะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับ คุณยายโกศล น้องบูมก็สติกเกอร์รัวๆกับแม่น้องเรนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จากคุณกุ้งกุ้งสดด้วยนะคะ เอฟ ซี มินตรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมินตราค่ะ น้องมินตราก็ส่งหัวใจกอดกอดแม่น้องเรก็หัวใจพลังบวก สวัสดีค่ะพี่ช่างมือจากน้องบิ๊กนะคะ น้องเรนะคะ น้องมินตราทักทายแม่น้องเร ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆ น้องบิ๊กก็ทักทายสวัสดีครับ คุณมินตรา น้องมินตราก็พี่บิ๊กดีจ้านะคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ จากคุณกุ้งสดน้องบูมนะคะ พี่ถาปณีสวัสดีค่ะพี่ถาปณีขอบคุณนะคะ พี่ถาก็ทักทาย พี่ถาก็น้องพรพิมลสวัสดีค่ะ คุณกุ้งสดสวัสดีค่ะ จากพี่ถานะคะ แม่น้องเรก็หัวใจพลังบวกหัวใจกอดกอดจากน้องบูม แม่น้องเรก็พี่ถา เอฟ ซี น้องมินตราก็ใช่ค่ะ พี่อยู่ลำปาง อ๋อ พี่อยู่ พี่เหนืออยู่ลำปางเนาะพี่เหนือ <laughs> โอ้พี่เออหนูคิดว่าพี่เหนืออยู่เชียงใหม่นะคะ นึกว่าอยู่เชียงใหม่ <laughs> พี่ถาปณีค่ะจากน้องแมวยิ้มนะคะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับ ป้าถาปณี น้องบิ๊กสวัสดีครับ คุณแมวยิ้ม คุณเมย์สวัสดีค่ะ คุณเมย์ก็สวัสดีค่ะ คุณน้องเรนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ คุณเมย์คุณเมย์มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ตกเวทีค่ะ คุณเมย์ตกเวทีนะคะ เมื่อกี้เนี่ย น้องบูมก็หัวใจกอดกอดคุณเมย์ก็สวัสดีค่ะ